วันนี้คุณนิรินมีมะระมะระ ต้มมะระลูกสวยๆงามๆมากถ้าสีเข้มมากก็จะออกขมหน่อยนะ สีนี้ประมาณนี้พอดีค่ะนะคะ ไม่ขมไม่ มากถ้าสีเข้มมากก็จะออกขมหน่อยนะ สีนี้ประมาณนี้พอดีค่ะนะคะ ไม่ขมไม่ มากขมไม่มากขมไม่มากนะ ค่ะ เราก็จะเอาลูกอย่างนี้นะคะตาห่างๆอย่างนี้จะไม่ค่อยขมมาก เอาสีซีดๆหน่อยนะไม่ต้อง สีไม่ต้องเข้มมากมันก็จะได้นุ่มๆไม่ขมมากขมกำลังดีนะคะ ล้างน้ำเกลือก่อนนะคะ ตัดความขมออก ล้างน้ำเกลือดีๆนะคะแล้วก็ลูกอย่างนี้นะคะตาห่างๆอย่างนี้จะไม่ค่อยขมมาก เอาสีซีดๆหน่อยนะไม่ต้อง สีไม่ต้องเข้มมากก็จะเอาไส้ในมันออกนี้นะ ทำมะระค่ะทำมะระค่ะเตรียมค่ะเตรียม มะระนะคะเอามาต้มมะระ ต้มมะระผักกาดดองนะคะ มะระ งามนะคะวันนี้ ลูกอย่างนี้นะคะตาห่างๆอย่างนี้จะไม่ค่อยขมมาก เอาสีซีดๆหน่อยนะไม่ต้อง สีไม่ต้องเข้มมาก ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ ใช้มีดนะคะ มะระลูกงามๆค่ะก็จะเอาไส้ในมันออกนี้นะ ทำมะระค่ะทำมะระค่ะเตรียมค่ะนะคะเมื่อวานต้มจับฉ่ายไปแล้ววันนี้ต้ม มะระนะคะ ทำทีละอย่างสองอย่างนะคะ วันธรรมดาแต่ละคนถนัดยังไงก็ อย่างนั้นนะคะ ไส้ในมันออกนะคะไม่เอาออกก็ขมนะคะ เนาะมันจะออกมันจะตัดขมหน่อยนะคะมะเขือเทศเนาะ ใส่มะเขือ และ งามนะคะวันนี้ ด้วยเนาะ แต่ก็จะบางคนก็ใส่ฟองเต้าหู้ไม่ได้ใส่เต้าหู้นะไอ้ต้ม มะระเนาะ แต่ไม่มีฟองเต้า มะระงามๆนะคะ สีแบบนี้นะคะ ทุกคนจะได้ไม่ขมมากเนาะ ทำพออยู่ได้นะ บางคนก็เอาไปผัดได้นะ หั่นเล็กๆเป็นมะระลูกนี้ใหญ่ ลูกนี้ใหญ่มากเลย ด้วยเนาะ แต่ก็จะบางคนก็ใส่ฟองเต้าหู้ ไม่ได้ใส่เต้าหู้นะ ไอ้ต้ม มะระเนาะ แต่ไม่มีฟองเต้าวันพระค่อยทำเยอะหน่อยนะ ธรรมดาก็จะออกเงียบหน่อยก็เลยทำ พอประมาณนะคะ อ่านะคะ แล้วก็จะมาผ่าอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วแต่คนเนาะ แต่คุณลุงจะผ่าอย่างนี้เนาะ ผ่า ไปลวกน้ำเกลือน้ำร้อนแล้วก็มาแช่น้ำเย็น อย่าให้มันเหี่ยว ไม่ให้มันเหี่ยวเนาะ ถ้ามันเหี่ยว มันต้องใหญ่มากค่ะ ผ่าแบบนี้ก็จะมาผ่าครึ่งแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ไม่เหี่ยวนะคะ มีสองลูกค่ะนะคะ สองลูกงามๆเลย เอาไส้ในมันออกเนาะ ผ่าครึ่งนี้ก่อนนะคะ ไส้ในมันออกนะคะ ไม่เอาออกก็ขมนะคะ มะระงามๆนะคะ สีแบบนี้นะคะ ทุกคนจะได้ไม่ขมมากเนาะ แล้วก็จะมาผ่า ครึ่งอย่างนี้อีกทีนึงนะจ๊ะ ก็จะเอาเม็ดออก มากขมไม่มากขมไม่มากนะ เราก็จะเอา มากขมไม่มากขมไม่มากนะ เราก็จะเอา เหมือนเดิมค่ะ เอาไปล้างน้ำเกลือเนาะ เอาไปล้างน้ำเกลือดีๆ สะเด็ดน้ำดีๆ แล้วก็เอามาทอดวันพระค่อยทำเยอะหน่อยนะ ธรรมดาก็จะออกเงียบหน่อยก็เลยทำ พอประมาณนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอาไปล้างน้ำเกลือเนาะ เอาไปล้างน้ำเกลือดีๆ สะเด็ดน้ำดีๆ แล้วก็เอามาทอดเนาะ มันจะออก มันจะตัดขมหน่อยนะคะ มะเขือเทศเนาะ ใส่มะเขือเหี่ยวมันก็ไม่ค่อยน่ากินนะคะ ทุกคนเนาะ รีบเอามานอกน้ำเย็นมันจะได้ ลูกนี้ออกอวบมากแล้วบางคนก็เอาไปต้มจืดนะไปต้มจืด ใส่ กระดูกหมูเนาะแต่คุณนิรินไม่ ทำพออยู่ได้นะ บางคนก็เอาไปผัดได้นะหั่นเล็กๆเนาะมันจะออกมันจะตัดขมหน่อยนะคะมะเขือเทศเนาะ ใส่มะเขือเดิมค่ะ ทอดแล้วก็ไปตุ๋นเหมือนเดิมค่ะนะคะ ก็จะเป็นอาหารแบบ จีนๆหน่อยนะคะคุณนิรินนิดนึงจ้านะคะ พรุ่งนี้ก็จะต้มมะระอีกเหมือนเดิมค่ะ ทอดแล้วก็ไปตุ๋นเหมือนเดิมค่ะนะคะ ก็จะเป็นอาหารแบบ จีนๆหน่อยนะคะคุณนิริน ไม่เหี่ยวนะคะ มีสองลูกค่ะนะคะ สองลูกงามๆเลย ทำพออยู่ได้นะ บางคนก็เอาไปผัดได้นะหั่นเล็กๆไม่เหี่ยวนะคะ มีสองลูกค่ะนะคะ สองลูกงามๆเลย ก็จะมาตัด หั่นแล้วก็จะมาตัดครึ่งอย่างนี้ก่อนนะคะ ตัดครึ่งเสร็จแล้วก็จะเอาอันนี้มันออก วันนี้คุณนิรินมีมะระมะระ ต้มมะระลูกสวยๆงามๆเตรียมมะระนะคะ เตรียมไว้แต่ละคนขนาดยังไงก็ อย่างนั้นนะคะ ไม่ทำ โชว์คุณนิรินทำเจนะคะก็เลยใส่กระดูกหมูไม่ได้นอกจากต้ม ใส่ มากขมไม่มากขมไม่มากนะ ค่ะ เราก็จะเอานะคะ เราก็จะมาผ่าอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วแต่คนเนาะแต่คุณลินจะผ่าอย่างนี้เนาะ ผ่า มะระนะคะเอามาต้มมะระ ต้มมะระผักกาดดองนะคะ ตอนเช้า ร้านไม่ขายนะคะขายเต้าหู้ จะไปซื้อตอนเย็นๆจ้านะคะ มะระ งามนะคะวันนี้ ทำอาหารเจก็จะออกแบบ คนไทยกินได้คนจีนกินได้กินได้หมดเนาะ มากขมไม่มากขมไม่มากนะ ค่ะ เราก็จะเอาเต้าหู้ก็ใส่เต้าหู้ได้เนาะ คุณนิรินไม่มีฟองเต้าหู้ คุณนิรินก็จะใส่เต้าหู้แทนได้นะ จะไปซื้อเต้าหู้ตอนเย็น มันต้องใหญ่มากค่ะ ผ่าแบบนี้ก็จะมาผ่าครึ่งแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เอาไส้ในมันออกเนาะ ผ่าครึ่งนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาผ่าครึ่งอย่างนี้อีกทีนึงนะจ๊ะ ก็จะเอาเม็ดออก ไปลวกน้ำเกลือน้ำร้อนแล้วก็มาแช่น้ำเย็น อย่าให้มันเหี่ยว ไม่ให้มันเหี่ยวเนาะ ถ้ามันเหี่ยว ละ งามนะคะวันนี้ วันพระค่อยทำเยอะหน่อยนะ ธรรมดาก็จะออกเงียบหน่อยก็เลยทำ